อดีตคู่จิ้นถึงขั้นหัวร้อนหลังนางเอกดังใส่ชุดซีทรูทำเขาใหญ่ไฟลุกเป็นอีกหนึ่งนางเอกหุ่นแซ่บเวอร์อีกคนของวงการบันเทิงเลยค่ะสำหรับปุ๊กลุก ฝนทิพย์วัชรตระกูลและไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรบอกเลยว่ามักจะมีแฟนคลับคอยติดตามให้การสนับสนุนอยู่บ่อยๆโดยในตอนนี้ปุ๊กลุกขอพักเรื่องงานและแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนที่เขาใหญ่โดยล่าสุดวันนี้ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปุ๊กลุกได้โพสต์ภาพของตัวเองลงในอินสตาแกรมสวมใส่ชุดซีทรูสีขาวเผยความแซ่บพร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่าก็ดื้อแหละแต่ก็รู้ว่าต้องเป็นเด็กดีของใครหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมายและหนึ่งในนั้นคือแฟนคลับโนวันอย่างอดีตคู่จิ้นไมค์ ภัทรเดชที่เข้ามาคอมเมนต์เป็นอีโมจิคอนโมโหงานนี้ก็ไม่รู้ว่าเจ้าตัวนั้นโมโหอะไรสินะคะ